สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ทุ่งนาอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาดูนกปากห่างนะครับ ฝูงขนาดใหญ่เลยนะครับเกาะอยู่บนต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ฝูงใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ บินขึ้นแล้ว อยู่บนต้นไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปหน่อยหนึ่ง นี่มาเดี๋ยวมาดูบนต้นไม้นะครับทีนี้ โอ้โห เยอะมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ เยอะจริงๆครับดูครับ นี่ครับ เยอะมากๆเลย อยู่ข้างล่างนี่ตัวใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมนี่ ตรงนี้ทำไมตัวใหญ่จังเนี่ยมาดูกัน ตัวใหญ่มากครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูที่มันบินมาบนต้นไม้นี่มาเกาะบนนี้นี่ เยอะมากๆครับ โอ้โห เยอะมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับ เกาะอยู่บนต้นไม้นี่เยอะมากๆครับคุณผู้ชมนี่ โอ้โห เยอะจริงๆ นี่ต้นนี้ก็เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นตรงนี้นี่ บนต้นไม้ต้นนี้เยอะมากๆครับ ผมใช้กล้องซูมมานะครับคุณผู้ชม ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องซูมมาครับ ฝูงใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เกาะอยู่บนกิ่งไม้เนี่ย มาดูบนกิ่งบนยอดนี้นะครับ เต็มเลยครับคุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับเต็มเลย เยอะมากๆครับ ผมใช้กล้อง Panasonic นะครับ กล้องถ่ายวิดีโอ Panasonic ซูมมาครับ ซูมมาไกลทีเดียวนะครับ ดูครับซูมไกลมากๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ